5 สิ่งต่อไปนี้นะครับ ห้ามรับจากใครโดยเด็ดขาดนะครับ ระวังดวงตกมีอุปสรรคปัญหาในชีวิตนะครับ ใครที่เป็นคนมีกากบาทกลางฝ่ามือ อย่ารับจากใครนะครับ ระวังดวงตก ระวังโดนของกันด้วยนะครับ มีอะไรบ้างเดี๋ยวมารับชมรับฟังไปพร้อมๆกันนะครับ เริ่มจากข้อที่1ครับคือของขวัญที่เราไม่รู้ที่มาที่ไปนะครับ หากไม่รู้ว่าของขวัญชิ้นนี้ใครเป็นคนให้มา อย่าไปรับเด็ดขาดนะครับ เพราะว่าบางอย่างเนี่ยอาจจะถูกทำคุณไสยอาจจะถูกทำเสน่ห์ยาแฝดอาจจะแฝงสิ่งที่ไม่ดีอยู่ก็เป็นได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยอะไรที่เราไม่รู้ที่มา ไม่รู้ที่ไป ห้ามรับโดยเด็ดขาดนะครับ ถ้าเป็นของขวัญจากคนที่เรารู้จักเนี่ยไม่เป็นไร แต่อยู่ๆเนี่ยมีคนฝากของมาให้คุณแล้วบอกว่าไม่รู้ใครส่งมา อันนี้อย่าซีซัวไปรับนะครับ บางทีเนี่ยเสี่ยงต่อการถูกทำของนะครับ เสี่ยงต่อการ โดนลองวิชานะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ คุณต้องระมัดระวังตัวให้ดีเลยนะครับ ใครมีกากบาทกลางฝ่ามือ อย่าซีซัวรับของที่ไม่รู้ที่มาที่ไปนะครับ ข้อที่2นะครับคือของกินที่ดูมีพิรุธนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ ของกินจากคนที่ไม่สนิทนะครับ อาจเสี่ยงโดนของหรือโดนคุณไสยนะครับ ซึ่ง ถ้าเราได้ฟังช่องเกี่ยวกับเล่าเรื่องผีเนี่ย มีหลายช่องมากๆนะครับ ที่เล่าเรื่องนี้เอาไว้นะครับ ของกินเนี่ยไม่สนิทนะ ไม่รู้จักอย่าซีซัวรับนะครับ เพราะอะไรครับ เพราะอาจจะถูกทำคุณไสยอาจจะถูกทำเสน่ห์นะครับ กินปุ๊บทำไมมันรู้สึกขั้นเนื้อขั้นตัว หลงไหลคนคนนี้จังเลยนะครับ คือการทำของเนี่ยในยุคนี้ผมจะบอกนิดนึงว่ามันยังมีอยู่นะครับ อย่าประมาทนะ และเขาเนี่ยคนที่ทำของเนี่ยก็ไม่อยากให้ใครรู้ด้วยว่าไสยศาสตร์ยังมีอยู่บนโลก เพราะอะไรครับ เพราะถ้า สมมติว่าคนรู้เยอะๆเนี่ย เดี๋ยว ก็จะมีคนแก้นะครับ คนแก้ก็จะเยอะ พอคนแก้เยอะเนี่ย อาจารย์ไสยศาสตร์ก็จะทำมาหากินลำบาก ดังนั้นนะครับ เขาไม่ค่อยอยากให้ใครรู้ถึงการมีอยู่ของวิชาไสยศาสตร์ ดังนั้นเนี่ยอะไรนะครับที่เป็นของกินที่ดูมีพิรุธนะครับ อย่าซีซัวรับนะครับ อย่าซีซัวเอากลับมานะครับ เพราะว่า คุณกินไปปุ๊บเนี่ยมันแก้ยากนะครับ พวกของกินเนี่ยแก้ยากมากนะ มันไม่เหมือนของใช้นะครับ ของใช้จะแก้ง่ายกว่านะ ดังนั้นเนี่ยของกินที่ดูมีพิรุธนะครับ ห้ามซีซัวกินนะครับ ข้อที่3ครับคือของจากคนที่อิจฉาคุณนะครับ บางทีเนี่ยคนที่อิจฉาคุณเนี่ย เขาอยู่ๆเขาเอาของมาให้ สมมุติเขาอาจจะบอกว่า อยากคืนดีถือเรื่องที่แล้วมาก็ให้มันแล้วกันไปนะครับต้องระวังนะบางคนเนี่ย ไม่ปรารถนาดีกับคุณนะครับคนที่อิจฉาคุณเนี่ยบางทีเขาจะมีลูกเล่นลูกไม้ลูกล่อลูกชนนะครับ เขาจะมีเล่ห์เหลี่ยมเยอะดังนั้นเนี่ยอย่าซีซัวรับของจากเขานะครับเพราะว่าเขาอาจจะไปทำเสน่ห์ไปทำคุณไสย ไปเล่นมนต์ดำกับคุณมาแล้ว นะครับยิ่งคนมีกากบาทกลางฝ่ามือเนี่ย เรามีเมตตากรุณา มุทิตาอุเบกขาเป็นเรื่องที่ดีนะครับนะ แต่ คนอื่นอาจจะไม่ได้มีมันกับคุณนะครับคุณธรรมพวกนี้เป็นคุณธรรมชั้นสูง ดังนั้นเนี่ยไอ้พวกคนขี้อิจฉาเขาอาจจะเอาจังหวะเนี้ย เล่นงานคุณนะครับเขาอาจจะเอาจังหวะเนี้ย ทำร้ายคุณนะครับก็อะไรที่เป็นของจากคนที่อิจฉาเราเนี่ยอย่าไปซีซัวรับนะครับ ข้อที่4นะครับคือของจากแฟนเก่า บางทีเนี่ยแฟนเก่าเนี่ยเขายังแค้นเราอยู่เขายังโกรธเราอยู่เขายังรู้สึก ไม่ดีกับเราบางทีเนี่ยการที่เขาให้บางสิ่งบางอย่างกับเรามาเนี่ยมันอาจจะเป็นตัวแทนของสิ่งชั่วร้ายนะครับคุณไสยหรือสิ่งที่มองไม่เห็นก็ได้นะดังนั้นเนี่ยถ้าอยู่ๆเนี่ยแฟนเก่าให้อะไรคุณมาเนี่ยอย่าไปซีซัวรับอย่าไปซีซัวหาเรื่องนะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยแฟนเก่าเนี่ยบางคนนะครับ หวังเอาชีวิตคุณด้วยซ้ำดังนั้นเนี่ยครับ ก็อยากจะฝากเพื่อนๆไว้โดยเฉพาะคนมีกากบาทกลางฝ่ามือ ของอะไรที่แฟนเก่าให้มาห้ามซีซัวรับโดยเด็ดขาดนะครับข้อที่5ครับข้อสุดท้ายนะครับ พระหรือวัตถุมงคลที่ไม่รู้ที่มาที่ไป บอกไว้ก่อนนะครับ พระหรือวัตถุมงคลเนี่ยอยู่ๆไม่รู้มีคนให้เรามานะครับแต่ไม่รู้ที่มาที่ไปไม่รู้ว่าสร้างจากวัดใดไม่มีประวัติการสร้างของพวกนี้ต้องระมัดระวังให้ดีนะครับอาจแฝงไปด้วย มนต์ดำอาจแฝงไปด้วยคุณไสยอาจแฝงไปด้วยเจตนาไม่ดีนะครับผมเคยไปอ่านเจอนะครับในเฟซนะหลายปีแล้ว เขาบอกว่าอยู่ๆเนี่ยไปได้วัตถุมงคลชิ้นหนึ่งมานะครับภายนอกก็ดูเข้มขลังดูใช้คำว่า ดูขลังอ่ะดูศักดิ์สิทธิ์ดีนะครับแต่พอรับเข้าไปที่บ้านวันเดียวครับรูปปั้นรูปนั้นแตกเลยแตกแบบไม่มีใครมาทำอะไรด้วยนะครับเพราะว่าที่บ้านของคนคนนี้เขาก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในบ้านอยู่แล้วนะครับบางอย่างครับไม่ว่าจะเป็นวัตถุมงคล เครื่องรางของขลังหรือพระที่ไม่รู้ที่จัดสร้างนะครับอย่าไปซีซัวรับมานะครับแต่ถ้าเราไปหาซื้อเองอย่างบางคนอย่างเงี้ยมีอาชีพเซียนพระเนาะบางคนเนี่ยต้องเช่าพระเก่าอ่ะบางทีก็ไม่รู้ที่มาแต่ดูเก่าได้ที่นะครับอันนี้อีกเรื่องหนึ่งไม่เกี่ยวนะฮะ ถ้าใครเป็นเซียนพระเนี่ยอยู่ๆต้องไปเช่าพระจาก คนอื่น บางองค์เนี่ยก็ไม่รู้ที่แต่ดูเก่าดีอันนี้ไม่เกี่ยวนะครับคนละเรื่องนะฮะแต่ถ้าอยู่ๆเนี่ยมีคนเอาวัตถุมงคลมาให้คุณเนี่ยอาจจะเป็นจากคนรู้จักหรือคนไม่รู้จักก็ได้แต่เขาบอกเขาไม่รู้ที่มานะเขาไม่รู้แหล่งจัดสร้างนะ คืออันนี้อย่าซีซัวรับแล้วเนี่ยระวังโดนของระวังดวงตกระวังเจอเรื่องไม่คาดคิดนะครับหรือบางทีอย่างเงี้ยผมไปฟังเรื่องเล่าอันนี้เอามาบอกต่อนะ ไปเจอเรื่องเล่าเรื่องผีเรื่องนึง คือเขาบอกว่าอยู่ๆเนี่ยไปสำนักแห่งหนึ่งนะครับได้ของเนี่ยบอกเลยว่าโอ้โหเกือบเอาชีวิตไม่รอดนะครับดังนั้นเนี่ยของที่ไม่รู้ว่าที่มาที่ไปคืออะไรอย่าซีซัวรับโดยเด็ดขาดนะครับนี่คือ5สิ่งนะครับที่คุณไม่ควรรับจากใครนะครับอย่าไปซีซัวรับนะอย่าไปซีซัวเอามานะครับเพียงเพราะเห็นว่าเขาให้คุณนะครับคือผมจะเตือนนิดนึงนะพวกของจากแฟนเก่าเนี่ย อันนี้ต้องระมัดระวังให้ดีนะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยเขาอาจจะประสงค์ร้ายกับคุณนะครับอยากแก้แค้นคุณหรือของจากคนขี้อิจฉาก็เช่นกันรวมไปถึงนะครับของกินที่ไม่รู้ที่บางทีเขาก็ทำเสน่ห์ใส่คุณต้องระวังนะครับก็ประมาณนี้อ่ะสุดท้ายนะครับ หากใครสนใจแผ่นยันเสริมดวงแบบนี้ทักมาได้อันนี้มีที่มาแน่นอนนะเห็นไหมอ่ะเขียนดวงไว้ใต้ฐานพระสวดมนต์ทุกวันหากใครสนใจบูชาแล้วไม่รู้ดวงให้ผมผูกให้ได้สวัสดีครับ